เป็นรหัสชอช้างสองมีซิปด้านหน้าเนาะแล้วก็มีซิปปากกระเป๋านะซับในจะเป็นสีดำแบบนี้เนาะตัวนี้เป็นชอช้างสองนะคะ นี่มีซิปเนาะ แล้วก็ด้านหลัง ดูสี อันนี้คือด้านหลัง อันนี้คือตัวด้านหน้า อันนี้เป็นช้างไทยแลนด์อันนี้รหัสอยู่ที่ชอช้างสิบเอ็ดเนาะ ซิปด้านหน้านะคะซิปเป็นซิปตัวใหญ่เนาะจับถนัดมือมากขึ้นเนาะตัวนี้นะคะ แล้วก็มีซับใน ซับในก็จะเป็นซับในแบบนี้ ซับในหนานะคะซับในหนาเนาะ สะพาย crossbody สะพายแล่งได้นะสะพาย crossbody แบบนี้นะคะ ก็จะมีหลายรหัสเนาะก็จะเป็นชอช้างสามนะคะ แล้วก็ชอช้างห้าเนาะ ด้านหลัง แล้วก็ชอช้างสี่นะคะ ซิปด้านหน้าเนาะชอช้างสี่ติดไว้ก่อนเดี๋ยวหลง ด้านหลังนะคะ อันนี้คือชอช้างเจ็ดเนาะชอช้างเจ็ดนะติดเพื่อป้องกันการส่งรหัสผิดเนาะ ก็คือถ้าสั่งมาก็จะได้ตามที่โชว์อยู่เลยนะนี่รหัสชอช้างแปดเนาะ อันนี้คือผ้าทอลาย ที่เป็นด้านหลังเนาะและด้านหน้าก็จะเป็นงานผ้าทอช้างนะคะที่เป็นย่ามพื้นเมือง ความกว้างอยู่ที่ เก้าจุดห้า คูณ สิบ นะคะ ซิปด้านหน้าสามารถใช้งานได้จริงเนาะ ความสูงอยู่ที่สิบนิ้วเนาะตัวนี้นะคะใส่โทรศัพท์ใส่ สัมภาระได้เยอะแยะมากมายสะพายคอสแบบนี้ได้เนาะ ตัวนี้คืองานย่ามพื้นเมืองนะคะเป็นย่ามช้างเนาะ อันนี้รหัสชอช้างเก้านะคะเป็นช้างสีดำ ช้างดำ สวยไหมอุ้ยสวยนะ ลายเป็นผ้าทอทนทานแข็งแรงด้วยตัวที่เป็น ของงานผ้าทอเองแล้วก็เป็นซิปที่เราปรับเปลี่ยนให้แล้วก็ขนาดที่น่ารักกระทัดรัดเนาะ อ่าตัวนี้ก็จะออกเป็นโทนสีแบบนี้นี่เป็นชอช้างสิบอันนี้เป็นช้างคู่นะคะ ความน่ารักความมีเสน่ห์ของงานช้างเนาะจะดูที่องค์ประกอบของช้างด้านนี้นะคะ แล้วก็การใช้งานจะมีสองช่องซิปเนาะ แล้วก็มีซับในพร้อมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานย่ามช้างใครสนใจสั่งหน้าเพจเนาะหน้าเพจนะ